ยาบ้าไหม
มีกับ
ยาบ้ากี่ถุงหนอ
ทำถุง
ตามถุงมีมีดไหมพ่อมีดวะ
ครับ แจ็คมาพูดอะไรพูดเนี่ย
ไม่ต้อง แจ็คมีมีดกลัวไหมดู
น้ำจะตี
น้ำ70 จี
ครับอันนี้ แต่ผมได้อะไรเนี่ย น้ำจะตีไม่ทำถุง
น้ำ70 จี
ครับไม่ทำถุง
ใจอยู่หน้าร้าน
ถึงโอ้จะใครครับ
ผมบอก
ลูกของใจกับก็โยนกระโดดมาเรียน
เดี๋ยวผมก็คุยกับแอปเปีย
มีด
อยู่ขยับขยับขยับครับ
ได้ไหม
ได้ลง
มาเดี๋ยวน้องเดี๋ยว ปียึดไม่ยึดเดี๋ยวอีกเรื่องนึงอย่างนั้น แต่ปีไม่เกรงน้องไม่ต้องกลัว
ครับครับ
ใช่ก่อนพวกเมย์ลูกคนคนลูกมาแย่ลูกเมย์เร็ว
ใช่ผมไม่แม่เองครับ
อ่า
แต่ว่าเห็นอยู่ที่โจแล้วครับ
ไม่ตั้งแต่ตรงนี้
มันเอาเวลาค่ะ
ฮะ
เล่นตายวันอย่างพวกเมย์เป็นยังแต่วันในร่มมันในรังเมย์แล้วมันเอาเวลา
เนี่ย
ตาย
ดื้อเขาเลยยัดแรง
เอา
อ่ะ
นี่เอาตายนี่อีกทีหนึงวุฒมาชี้ตายนี่
ตัวนี้
วิดีโอ ครับวิดีโอ นะน้องแสดงตัวเลยนะก่อนเข้านะพี่เจอตำรวจที่จะติดนะเราได้ติดตามนะเมื่อก่อนนั้นก็จะคุมใครได้ถึงใครบาบัญชีตรงนี้มาลองคือเขาย้ายบาจากน้องนะให้ทุกจับแต่อย่าบาช่วงเหลือเมีย
เห็นไหมนะแม่นั่งก่อนนั่งบนที่นอนก่อน
นะ นะลองฟังนะ
ครับครับ
ถึงวันนี้ก็ซื้อตายวันเนี่ย น้อง นี่มียานะ
ครับครับ
การเข้านะการเข้าตัวตนในครั้งนี้ใจอำนาจ
ไม่กับเป็นโก้อันนี้เป็นโก้ยครับครับผม
นี่ไม่ นี่ เปียที่แบงบางคนนะ ใจอำนาจบัตรกองจับแรงปปสนะเดี๋ยวนี้เป็นของร้อยเอกราศีสุวรรณดานะ
ครับพี่
นี่คือจ่ายบัตรเจ้าพนักงานปปส ถึง ตรงนี้
คนเรียนก็ไม่ทันได้ทั้ง
มียาได้มั้งมีสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยคือยาได้มั้ง
โอเคครับยาบ้าครับ
มาเลยแบบนี้
แกก็คือไอ้เห็นไหม
ครับ
นี่เม อยู่กันนะเนี่ยคือมียาบ้าไอ้ซึ่งนี่เป็นอะไรน้อง
อย่าโอเคครับ
อยาก
โอเค
ไอ้นะ
ครับ
ถึงเป็นของน้องไหม เป็นของน้องไหม
ผมก็ผมครับ
ของน้อง
ครับ
นั่งดีๆนั่งดี
น้องเบงขายปืนนี่ เนี่ยยาบ้าน้อง
เดี๋ยวแม่เหยียบมันนี่หน่อยแม่เหยียบมันนี่
น้องน้อง
แม่เหยียบมันนี่
กายนี้ไม่เซ็ตเลย
ตอนน้องซื้อเม็ดอะไร
วิดีโอ
ถุงอะไร
3,000ครับ
ถุง3,000ถึงน้องมาขายเม็ดอะไร
เป็น50 บาท
เม็ด50 บาทถึง
นั่งหลับไป
ไอ้หนึ่งขีด30,000ถึงน้องเอามาแบ่งขายเหมือนกันขีดอะไร ขีดอะไรน้อง
เดี๋ยวผมนึก800ครับ
ขีด800 นะ
เดี๋ยว 800ครับ
ไม่มีอะไรนะ
ก็นั้นเดี๋ยว เบื้องต้นปีก็แจ้งเขากับห้าคนนะเอาในกล้องกลางนี้ก่อนเห็นนะ เราก็ทำความผิดฐานอย่าได้เป็นไอ้ตัวประเภทหนึ่งยาบ้าอะไรไอ้นะไว้ในกรอบกล้องเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับน้องรับทราบาปไหมในการจับผม รับไหมว่ายาในของน้อง
ป้าปืนเสร็จเลย
รับทราบาปไหมครับ
ครับ
ครับในของน้องนะต่อไปจะปีจะพาน้องมาให้น้องมาชี้ข้องกลางนะประกอบสุภาพ ถึง นี่หลังจากนี้ก่อนไปอยู่ห้องเรืองการก็ย้ายพ้นต่อไปนะแม่อยู่ในการนะครับนะ
โอเคครับพี่
โอเค stop
มันจะโอนค่างานไปให้ครึ่งหนึ่งเพื่อจะให้มาหยุดงานตรงนี้ ก็จะขอ100/2
ตอนยึดอ่ะ
จมก็ไปยก
ไม่ได้100/2 ยึดไม่ได้
ไม่ได้
ยึดไม่ได้
แต่ว่าทำไงสัก3 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่เกิน
แต่โอนของก็มายื้อนั่นได้
นั่นเลย
ไม่เรียกมาได้ดี งานมากปกติ
จบได้แล้วเหรอพี่ผมคุยกับมัน
ฮะ
ก็เรียกมาบอกต่อ
มาดิ
ได้ติดตีนเวลา
มีใต้ไปก่อน
เขาไม่ถ่ายเลดอิน
ใต้กันเนี้ยไป
มุมกล้องพอ
สักครู่นะคะ
ตั้นไม่เบื่อ
เอามือแบบนี้หน่อย
ฉี่ออกมาเลยได้ไหม
ฉี่แล้วมองกล้อง
มองอาวุธก็
ยังรถที่ขึ้นบนเลย
กับใต้เรา
ขึ้นมาแล้ว
ยาคุณนี่ได้ผลจริง
แต่ระวังถ้าจมน้ำมันพญานาคมันอย่าทำมานะ
ที่ตกคูน้ำโคลนลึกๆเลยนะพี่นะ บุ้มของบุ้มของนักโทษ นี่ ไม่แบ่งนะ